สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับการสร้างเว็บไซต์นะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ว่าสร้างกันยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ การสร้างเว็บไซต์ เราจะต้อง อ รู้ก่อนว่าเราจะสร้างเว็บอะไรนะครับ จะจัดเก็บข้อมูลอะไร แล้วก็วางโครงสร้าง นะครับ วางโครงสร้างเว็บต้องการให้เว็บไซต์ของเราเนี่ย มีส่วน จัดการข้อมูลยังไงบ้างนะครับ มี header มีเมนู top มีเมนู left หรือว่ามี ส่วนแสดงรายละเอียด ยังไงนะครับ ทีนี้ผมก็ได้ สร้างออกแบบนะครับออกแบบตัวโครงสร้างเว็บที่จะ มารีวิวนะครับ ก็ออกแบบคร่าวๆประมาณนี้แหละ วันนี้จะทำเป็นระบบ สมาชิกที่สามารถ login ได้นะครับ ออกแบบง่ายๆตามหลักการที่ผมสร้างนะครับ ทีนี้ในการสร้างเว็บไซต์นะครับ เราจะต้องอ สร้างใน เว็บเซิร์ฟเวอร์จำลองนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม AppServ นะครับ path www นะครับ จากนั้นเราก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ผมสร้างเป็น โฟลเดอร์ Project Test นะครับ ทีนี้ เราก็จะทำการสร้างนะครับ โดยใช้โปรแกรม Dream นะครับ Dreamweaver จะเป็นเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ อันดับแรกเราก็ สร้าง ไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ ทีนี้ จะสร้างแบบง่ายๆ จะใช้ตารางนะครับ ก็ หยิบข้อมูลตารางนะครับ table มา โอเคเราได้ตารางมาแล้ว แล้วก็ ในตารางเนี่ยมันก็จะมี property ในการจัดการนะครับ เช่น ให้อยู่ในกึ่งกลาง นะครับ อยู่ในกึ่งกลาง มีความยาว ผมทำสักแปดร้อยแล้วกัน นะครับ แล้วก็ border นะครับ ไม่ต้องมีนะครับใส่ศูนย์ แล้วก็ข้างบนนะครับ ผมจะทำเป็น header นะครับ ก็ ลากคลุมดำไปนะครับแล้วก็ตัดออก ตัวนี้นะครับ ตัดออกไป จากนั้น ถ้าผมต้องการที่จะเพิ่ม เพิ่มตารางนะครับ เพิ่มช่อง record ตัวนี้ออกมา กดแท็บหนึ่งครั้ง นะครับ ตรงนี้เป็นเมนู ฝั่งด้านซ้าย เมนู top ก่อนตรงนี้เป็นเมนู top เมนู top ครับ เวลาลงมาก่อนจะได้เห็นโครงสร้าง นี่เมนูนะครับเมนู top จากนั้นก็ ส่วน ตัวนี้เป็นส่วนของเนื้อหานะครับ ส่วนตัวนี้เป็น footer ลากลงมา ลากลงมา ก็จะประมาณนี้ครับ เราก็จะได้โครงสร้างเว็บตามที่เราออกแบบไว้ โอเค ทีนี้ ในส่วนเว็บข้อมูลที่จะที่จะให้แสดง ผมก็จะให้มัน ชิดซ้ายไปก่อนนะครับ ข้อมูลที่อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ เวลาที่เราเขียน ข้อความเข้าไปเนี่ยให้มันขึ้นข้างบนนะครับ ให้มันอยู่ด้านบน นี้นะครับ คือถ้าถ้า ถ้าเราใส่เป็นค่า default บางที มันอาจจะ บทความข้อความที่เราเขียนเนี่ยอาจจะ อาจจะไม่ได้อยู่ตามที่เราต้องการนะครับ เวลารัน เพื่อแสดงผล อันนี้ก็ จัด จัดวาง โครงสร้างคร่าวๆนะครับ เสร็จเรียบร้อย ตรงนี้เป็น header นะครับ ใส่สีเข้าไป สีฟ้าแล้วกัน โอเค ตัวนี้เป็นเมนู top นะครับ ใส่สี นี่แล้วกัน เขียวขีมะหรือเปล่า เมนู left รายละเอียด สีขาวนะครับ แล้วก็ top ก็เป็นสีฟ้าเออ footer นะครับ โอเค ทีนี้ เราก็จะได้ส่วนของโครงสร้างเว็บ เรียบร้อย จากนั้น เราลองไปจัดการข้อมูล พื้นฐานของของเพจนะครับ เข้าไปที่ modify นะครับ แล้วก็ page property นะครับ ก็จะเห็นข้อมูลนะครับ อย่างเช่นฟอนต์ที่เราต้องการ ครับให้เป็น ฟอนต์อะไรนะครับ เอาเป็น sans serif แล้วกันนะครับ แล้วก็ ขนาดสัก สิบสอง สิบสี่ ก็ว่ากันไป แล้วแต่นะครับ จากนั้นก็ สีข้อความ text ก็เป็นสีดำ background พื้นหลังเป็นสี สีเทาก็ได้นะครับ โอเค จะได้ไม่แสบตา เสร็จเรียบร้อยก็กดโอเค ทีนี้ ตรง ตรงรายละเอียดนะครับ ถ้าเราต้องการเป็นสีขาวแล้วก็ ใส่ background เข้าไปเป็นสีขาว ทีนี้ผมจะ แนะนำนะครับ การสร้างเว็บไซต์ให้ยืดหยุ่นนะครับ คือถ้าเราได้โครงสร้างแล้วนะครับ เรา วาง วางรูปแบบหรือว่าปุ่มนะครับ เช่นอันนี้จะเป็นหน้าแรก หน้าแรก นะครับ นี่เป็นสมัครสมาชิก สมัคร สมาชิกอ่า นี่จะเป็น อ่า login เข้าระบบ โอเค โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ก่อน ทีนี้ฝั่งด้านซ้ายก็ จะเป็น ส่วนของ เมนูต่างๆนะครับ หมวดหมู่สินค้าอะไรก็ว่าไป ก็เขียนคร่าวๆไว้กันแล้วกัน โอเค จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ส่วนด้านล่างก็จะเป็น ข้อข้อความแล้วแต่นะครับ เป็นที่อยู่เป็น ชื่อเว็บนะครับ ก็จัดให้อยู่กลางๆนะครับ ก็ จากท็อปก็ให้เป็น กลางแบบนี้นะครับ ก็เขียนเป็นระบบสมาชิกแล้วกัน ระบบสมาชิก ตรงนี้ก็ header ก็เป็นระบบสมาชิก ตรงสื่อเป็นสีขาว โอเค เป็น ตัวใหญ่แล้วกันใส่ head หนึ่งไปเลย โอเค ทีนี้ในส่วนของ อข้อมูลเบื้องต้นเราก็ วางโครงสร้างคร่าวๆได้แล้วนะครับ จากนั้น การสร้างเว็บไซต์เนี่ยหน้าแรกนะครับ จะรันไปที่ index นะครับ index เราต้องเซฟไฟล์ที่ชื่อ index นะครับ กด ไฟล์นะครับ save นะครับ โอเค แล้วก็ไปเลือก ไดที่เราต้องการเซฟนะครับก็จะเป็น ได ของผมจะอยู่ที่ไดดีนะครับไดดี AppServ นะครับแล้วก็ web แล้วก็ project test นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น index dot php เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่า นี่ก็จะได้โครงสร้างเว็บนะครับลอง test run ดูนะครับ localhost นะครับ slash project underscore txt อ่าก็จะได้ได้เว็บไซต์มา ลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ หลักการในการทำเพจนะครับเราก็ต้องทำลิงก์ก่อน โอเคหน้าแรก ก็ใส่ลิงก์เข้าไปนะครับเป็น index dot php หน้าแรก สมัครสมาชิกนะครับก็ใส่ลิงก์เข้าไปเป็น ง่ายๆ add member แล้วกัน php ก็ login เข้าระบบอ่ะก็ login php โอเคเสร็จเรียบร้อย อ่า ก็จะได้สามลิงก์นะครับ ซึ่ง อ่า เวลาที่เรา รันโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์เว็บไซต์เนี่ย เราคลิกหน้าแรกนะครับ หน้าแรกมันก็จะลิงก์มาที่ไฟล์ index นะครับ คลิกหน้าที่สองสมัครสมาชิกมันก็จะลิงก์มาที่ ชื่อไฟล์ที่เป็น add member นะครับ ทีนี้ เรา จะต้องอ สร้างชื่อนะครับช่างสร้างสร้างชื่อส่วนของ ฟอร์มนะครับที่ที่จะ โอเค เมื่อกี้ดูเวลาแล้วรู้สึกว่ามันจะยาวแล้ว สิบสอง นาทีแล้ว งั้นเดี๋ยวขอจบสคริปต์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาทำต่อในส่วนของการจัดการข้อมูลระบบนะครับ ที่สามารถสมัครสมาชิกแล้วก็ login ได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบสคริปต์นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปต่อสคริปต์หน้านะครับ สวัสดีครับ